มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ พี่น้องไม่ต้องตกใจนะครับ ใครที่เคยได้ได้แน่นอนนะครับ หลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุฉบับใหม่ของกระทรวงมหาดไทย ก็ได้มีการเผยแพร่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมา ก็นับได้ว่าเป็นการสิ้นสุดการจ่ายเบี้ยยังชีพคนชราแบบถ้วนหน้าที่ดำเนินการมากว่า 14 ปีนะครับ เบี้ยยังชีพคนชราหรือว่าเบี้ยคนแก่เป็นเงินบำนาญผู้สูงอายุที่อายุครบ 60 ปีขึ้นไป เริ่มขึ้นในประเทศไทยมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เมื่อปี 2552 ด้วยการใช้ระบบขึ้นทะเบียนก่อนการเปลี่ยนแปลงการยืนยันสิทธิ โดยไม่มีเงื่อนไขหรือว่าคุณสมบัติรายได้ มีเพียงการระบุว่าต้องไม่เป็นผู้รับสวัสดิการอื่นอยู่ก่อนแล้วนะครับ แต่ในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2566 ซึ่งลงนามโดยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2566 ซึ่งเป็นช่วงของรัฐบาลรักษาการ มีการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของผู้มีสิทธิได้รับเบี้ยยังชีพว่า เป็นผู้ไม่มีรายได้หรือรายได้ไม่เพียงพอ แก่การยังชีพตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ ตามที่กฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนดครับ อย่างไรก็ตามครับ ประกาศฉบับนี้ก็ระบุว่าผู้สูงอายุที่ขึ้นทะเบียนกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก่อนการประกาศใช้ระเบียบนี้ ก็คือคนที่ได้สิทธิ์อยู่แล้วในปัจจุบันยังคงได้รับสิทธิต่อไปนะครับ ส่วนคนที่จะเข้ามาใหม่ เป็นน้องใหม่ผู้สูงอายุน้องใหม่ที่อายุเพิ่งจะ 60 ปี จะมีเกณฑ์เรื่องรายได้เข้ามานะครับ เราจะได้คนที่ต้องการความช่วยเหลือจริง ๆ ยากจนจริง ๆ นะครับ เพื่อที่จะได้รับการช่วยเหลือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครับ และเงินส่วนที่เหลือที่ไม่ได้จัดสรรให้ผู้สูงอายุที่มีรายได้เพียงพออยู่แล้ว ก็จะได้นำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศในด้านอื่นๆต่อไปนะครับ วันนี้อ้ายแคนบอกข่าว ลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ